ได้แล้วลูก
ไหวเปล่า
เป็นไงเป็นไงเป็นไงลูกผมลูกผมเป็นไงลูกดีเด่น
ผู้จัดการทีมส่วนตัวเหรอ
นี่ โอ้โหนี่เป็นไงเป็นไง
แข่งแข่งดังแข่งดัง
เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงใส่ดิใส่ดิ พอแล้ว แค่นี้เดี๋ยวพ่อขยับ
ไม่มันต้องดู
เจ็บหลังครับเจ็บหลัง ใส่เฟือกไว้ครับ
หลังยังอยากจะจะเล่นบอล
มันนอนพักมาสิบกว่าวันแล้วไม่หายสักทีเตะมันหายเลย นี่นางเอกใส่ให้ว่า
จีบเข้าไป
นางเอกนะครับนางเอกใส่รองเท้าให้พ่อเลยนะ
อะไรครับกดถ่ายแล้วครับ
อ่านี่นี่ก็จะสี่สี่
สี่ตัวร้อย
อ๋อใช่อันนี้
นี่ครับ
ยังไงครับ
เราก็จากนักมวยพอเลิกแล้วเราก็มาเตะบอลการกุศลนะครับ นี่ตำแหน่ง
กองกลาง
กองกลาง
กองหลังครับ
ผมกองหน้าส่วนนี้ยืนครับยืนเฉยๆตัวยืนตัวยืนตัวยืนยืนเฉยๆยืนเฉยๆวิ่งทำไมเหนื่อยตัวยืนนะครับ
แล้วนี่ หน้าเป้า หน้า หน้าเป้าด้วย เคยเห็นไหมครับว่ากองหน้าหญ้าตายฮะ คือย่ำอยู่กับที่หญ้าตาย
ย่าตาย
นี่คือตัวยืน
วันนี้มาทำอะไรบอกกันหน่อยวันนี้พวกเรามาทำ
วันนี้มาทำอะไรเตะบอลช่วยอะไรครับ
เตะบอลช่วย ไฟไหม้ครับ
ไม่ใช่
น้ำท่วมลูก
น้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วมแล้วเอาไฟไหม้เอาไฟไปดับน้ำเออไฟไหม้ปุ๊บเราเอาน้ำท่วมเนี่ยไปดับ
จังหวัดบนเราพูดแล้ว อ่า อ่า
โอเค
เออใช่
เออฉลาดฉลาด
น้ำท่วมที่ไหนครับ
น้ำท่วมที่ปากเกร็ดครับ
อ่าใช่ปากเกร็ด
ไม่ไม่ใช่
อุบล
อีสานอีสาน
อีสาน
อีสาน
แข่งกับใครอะคะฟุตบอลดาราเหรอคะฟุตบอลนัก
ไม่ใช่ฝั่งเรา
แข่งวันนี้มีสามทีมครับทีมนางหงาคาราวานศิลปินจิตอาสานะครับแล้วก็ผู้ปกครองสมภานะครับก็ผลัดกันนะครับโดยแต่ละคนก็มาเตะ
มวยจาก อืม อ่ะแล้วมันเป็นการบริจาคยังไงคะ
เป็นผู้ปกครองก็บริจาคฮะใครมีจิตอาสาก็มาร่วมกันบริจาคนะครับ
อันนี้คือเตะออกกำลังกาย
ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ระดม
ระดมทุน
ระดมทุนคนละไม้คนละมือนะครับ
คะ
ค่ะวันนี้ช่างภาพนี่แบบ ยอด คนเข้ามาติดตามนี่ นับแสนโอ้โหตื่นเต้นครับวันนี้ตื่นเต้นขอบคุณช่างภาพนะครับ
<laughs> ยินดีค่ะ ลุงเอนี่จัดงานลาดปลาเค้าก็ลุงเอก็เป็นคนจัดเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอจะไปโรงเรียนไหนต่อคะประกาศเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว จะมีสวนกุหลาบนนท์
อ่า
จะปิดซีซั่นนี้แล้วก็จะไปอีกทีเปิดเทอมค่ะก็จะทัวร์ไปทั่ว
เป็นเทอมสองเนาะ
เป็นเทอมสอง ไว้ไปติดตาม
แล้วสวนกุหลาบนนท์เบสจะได้ไปไหมคะ
ก็เชิญทุกแมตช์นะคะเชิญทุกแมตช์นะตอนนี้ซื้อตัวถาวร
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
ภูรักคุณจะลงเตะกับผู้ใหญ่เลยเหรอ
ครับ
แล้วคุณร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ปะเนี่ย โอ้ยอยากเข้าใกล้มันไม่โฟกัส
เขาก็
โอ้ยผลักฉันเหรอ
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วไป
โอ้ยอย่าแกล้งดิ เอฟ ซี น้องบอสค่ะ เล่นตำแหน่งอะไรปีกขวาเหรอ
เอ็มป๊อปโบ๊ทใช่
ปีกขวาจ้า
เอ็มป๊อปโบ๊ท
เนมาโบ๊ท
โบ๊ทมาโบ๊ทมา
เนมาไม่มาแต่โบ๊ทมานะจ๊ะ โอ้ยเจ็บหลังก็ยังเล่นค่ะลุงพึก
เขาไม่ใช่สีเหลืองนะเนี่ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
กล้องถ่ายถ่าย แล้วลงเอง
โอ้ยนิดเดียว
อยากเล่นปีกขวา
ก็เล่นอยู่ปีกขวานี่
บัตรพี่เอาคืนไปแล้วแต่วีซ่าไม่รู้
อ๋อพ่ออยู่ปีกขวา
เมื่อกี้เล่น หน้า
พ่อเล่นปีก
เล่นอย่างดีแล้ว เล่นกับสมจิตดีมากเลย
ใช่พ่อเล่นกับลุงดีแต่ว่าพ่อสงสารพ่อพ่อไม่เล่นหน้าเธอ
เออ ไม่ใช่พ่อยืนตรงนั้นดีแล้วเออ
นางอยากเล่นปีก
โอเคขอบคุณครับพ่อเย้ได้เล่นปีกแล้วได้เล่นปีกแล้วได้เล่นปีกแล้ว
คุณพ่อไปยืนศูนย์หน้านะไปยืนหน้าวิ่งไม่ได้ไปยืนหน้าน้องโบ๊ทไปยืนปีกขวา
เดี๋ยวพ่อจ่าย
อ่า
เพลงพี่สมจิตเพลงอะไรเราจะติดลิงก์ไว้นะครับ เพลงทีละยก <laughs> ไม่รู้ครับมันร้องทีละยกอะไรเนี่ย
ไหนเจ้าของเพลงอยู่ไหน
นู่น
ไหนให้เจ้าของเพลงโปรโมทเพลงหน่อยไปเดินไป ฝากผลงานนะคะ
ครับ ครับเจ้าของเพลงนี้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
เออยังค่ะ
ดังทั่วฟ้าดินสลายเลย
โอ้ยสิบกว่าปีแล้วครับเพลงนี้
ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
เน้นเรื่องของรายจ่ายไม่ได้เน้นรายรับนะเพลง ครับ ก็ประมาณสักสามสัปดาห์ก็ทะลุล้านนะครับ
อืม
ร้านไหน
รถทัวร์วิ่งทะลุล้านหมดเลยครับชนล้านกระจายเลย
พ่อไปเล่นปีกขวาแล้วนะ
ได้เลยครับผมไปแทนพ่อใช่ไหม
ปล่อยเลยนะมันจะวิ่งเป็นเอ็มบัปเป้เอ็มบัปโปรู้จักไหม
ครับผม
ฝนตกนะคะตอนนี้ ถามว่าเบสล่ะ ก็ยืนตากฝนถ่ายสิครับ รออะไร อ้าว บอลอยู่ไหน อ๋อ อยู่นู่น มันมืดๆเนาะ พี่หนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเบส นี่มัน KAMSING Family Channel ใน YouTube ใช่ป่ะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่มีวัยรุ่นติดตามมากที่สุดในประเทศไทยใช่ป่ะ
โอ้ยสาธุ
ผมจะได้ออกคลิปคุณหรือเปล่าเนี่ย
นี่ได้ออกค่ะได้ออก นี่ถ่ายอยู่
สวัสดีครับวันนี้มาดูฟุตบอลนะบีคิงแรปให้ฟังก่อนที่คุณจะนอนใครชอบน้องเบสคืนนี้ก็อย่าเพิ่งงอนน้องโบ๊ทอยู่ในสนามแบบนั้นอยู่อีกตอนโบ๊ทอยู่ไหนไม่ทราบแต่ว่าข้างหน้านั้นพอบีคิงนั้นลงไปเตะแล้วเดี๋ยวพวกคุณนั้นจะหัวเราะชอบแรปสดๆชอบไม่จดต้องดูพี่อย่าลืมติดตามที่ YouTube นะนี่
<laughs>
ไอ้นักกรรมการอยู่ไหนฮะ โอ้
โอ้ยขนาดนี้ยังไม่เข้าอีกครับ
ย
พี่เบสไม่มาถ่ายด้วยกันเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปถือกล้อง
อ๋อน้องเบสถือกล้อง ผมขออนุญาต พี่บาสมาพี่บาส
อันนี้ก็คือของนะคะที่เราจะ
นี่เจ็บหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเจ็บอกเจ็บตัว
เอ่อไปบริจาคช่วยคนน้ำท่วม
กราบขอบพระคุณนะครับ
หมด
ศิลปินจิตอาสา
เป็นไงคะวันนี้
รวมไปถึงทีม วี ไอ พี Volunteer ยูเรกานะครับ
ยิ่งไม่มีเวลาอยู่เนี่ยถ้าพวกเราสองคนไม่เรียนอาจจะรวยมากเลยนะ
ซึ่งเราก็ร่วมงานบุญ คุณสิริพรครับ
บ่นอะไรอ้าวปิดปิดอันนั้นด้วยรายการ
มาไม่ได้เลยนะฮะ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่ให้หนูนะครับ
เขารีบรีบไปทำการบ้านยังไม่ทำการบ้านเลยจ้าพรุ่งนี้ไปเรียนจ้า
นะฮะ
ถ้าเขียนถ้าเขียน
คิดว่าจะทำกันคุณคิดว่าคุณจะทำการบ้านทันไหม
พี่บาสอีกทีนึงครับ
ไม่รู้อ่ะแต่ได้เขียนนอนตีหนึ่งแต่ได้ปริ้นอ่ะเสร็จหนึ่งชั่วโมง
ครับ พี่จูเชิญครับ
แล้วใครจะทำให้
เบส
ไม่
ไม่ต้องครับเดี๋ยวแต่งหน้าแป๊บหนึ่ง